โอ้ปุ๊กลุกฝนทิพย์เซตนี้พาร์ทเนอร์จัดชุดวันพีซและเอวสูงแซ่บสะเทือนนะสวยเป๊ะไม่แผ่วเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ไม่ว่าจะออกมาเผยลุคไหนก็ตามเอาหนุ่มๆใจเต้นรัวๆไปตามกันเลยค่ะสวยทางด้านเมรูรุนแรงปรับมากเวอร์แต่เป็นผู้หญิงที่มีเส้นหน้าตรงไหมไหลจริงๆนะคะ ใบหน้าก็สวยเป๊ะหุ่นดีแขนขาเรียวยาวสมกับว่าเป็นที่เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามแล้วแต่ว่าเห็นว่าปุ๊กลุกนั้นเป๊ะได้มาขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเข้ามาฟิตเนสออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาอย่างล่าสุดปุ๊กลุกนั้นก็ได้เช็คอินอยู่ที่ทะเลงานนี้บอกเลยว่าในฟิตลุกเป็นไฟเลยจ้าเพราะว่าปุ๊กลุกนั้นกวาดความแซ่บไม่ยั้งเลยทีเดียวปุ๊กลุกฝนทิพย์มาพร้อมกับชุดวันพีซและขาวเอวสูงกรี๊ดเลยค่ะแถมเอวก็คลึกทางด้านนั้นอีกและก็นอนหุ่นเอยผิวเอยก็เป๊ะไปหมดทุกขนาดผิวว่ารีวิวก็สวยก็ยังสุดความสวยแซ่บของปุ๊กลุกไม่ได้เลยนะจ้าและทางด้านความเป๊ะของปุ๊กลุกนั้นได้ได้ฟินหุดฟิตหุ่นแล้วก็มาเพื่อสิ่งนี้เลยก็ว่าได้แต่ก็เป็นนางเอกที่พร้อมกับแรงมากจริงๆและจนสมแล้วเป็นสาวที่หลายคนก็ยกให้เป็นไอดอลดอนสาวๆเลยก็ว่าได้